วิธีการเข้าใช้งาน BKK HICI Care Home Isolation แยกกักรักษาตัวที่บ้าน สำหรับการใช้งานของแพทย์ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าใช้งานระบบบริหารจัดการผู้ป่วย Home Isolation จะเห็นหน้าที่แสดงเตียงทั้งหมด สามารถค้นหาผู้ป่วยโดย การเลือกสถานะผู้ป่วย เลขที่ผู้ป่วย โซนที่อยู่ จังหวัด หรือจะเปิดใช้ตัวกรอง เพื่อกรองข้อมูลที่ต้องการ ด้านล่างจะแสดงผู้ป่วยที่มีในโรงพยาบาล เฉพาะผู้รอเตียงไม่มีอาการ มีอาการและเร่งด่วนเท่านั้น ระบบจะไม่ดึงข้อมูลล่าสุด ผู้ใช้งานจะต้องรีเฟรชหน้าของตัวเองเพื่อดูข้อมูลล่าสุด ข้อมูลของผู้ป่วยที่ปรากฏอยู่ในหน้าแรก ประกอบไปด้วย ค่า SpO2 ค่าอุณหภูมิล่าสุด จำนวนวันที่ swab และจำนวนวันที่เข้า admit อยู่ด้านบนของกรอบข้อมูลผู้ป่วย นอกจากนี้จะมีข้อมูลห้องของผู้ป่วย จังหวัด และโซน รูปภาพ ชื่อ นามสกุล และสถานะของผู้ป่วยด้วย เลือกผู้ป่วยที่ต้องการดูรายละเอียด จะเห็นหน้าที่แสดงรายละเอียดข้อมูลของผู้ป่วย สามารถทำแบบรายงานประจำวันแทนผู้ป่วยได้ เมื่อกดเข้าไปจะเห็นแพทย์และพยาบาลที่ดูแลรักษาผู้ป่วยรายนี้ ถัดลงมาจะเป็นแบบรายงานประจำวัน ผู้ใช้งานสามารถใส่ข้อมูลตามที่ได้จากการพูดคุยกับผู้ป่วย หรือรูปภาพที่ผู้ป่วยแนบมาได้ ปุ่มรายละเอียดของผู้ป่วยจะแสดงข้อมูลโดยละเอียดของผู้ป่วย รวมทั้งแสดงข้อมูลการเข้ารักษา วันที่ swab การแพ้อาหาร แพ้ยา เป็นต้น ข้อมูลนี้จะมาจากการซักประวัติผู้ป่วยตอนลงทะเบียนเข้าใช้งาน ถ้าเปิดในโทรศัพท์ สามารถเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อดูข้อมูล สามารถพิมพ์รายงานการรักษาตลอดการดูแล Home Isolation เช่น การวัดสุขภาพ การบันทึกของแพทย์ เป็นต้น เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการรักษา ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนสถานะของผู้ป่วยได้ สามารถแก้ไขข้อมูลผู้ป่วยได้โดยการกดปุ่มนี้ เมื่อกดเข้าไปจะขึ้นข้อมูลรายงานทั้งหมดที่ผ่านมา สามารถเลื่อนไปด้านข้าง จะเจอเครื่องหมายดินสอสำหรับแก้ไขข้อมูล หรือถังขยะ สามารถลบข้อมูล โดยผู้ที่แก้ไขข้อมูลเหล่านี้จะเป็นแพทย์และพยาบาลเท่านั้น ผู้ป่วยไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้เอง ปุ่มรับหน้าที่ดูแล ให้แพทย์และพยาบาลกด เพื่อรับหน้าที่ดูแลผู้ป่วยคนนั้นๆ ด้านล่างของหน้ารายละเอียดข้อมูลของผู้ป่วยจะมีกล่อง Expansion Item ที่จะแสดงตารางกราฟเส้นของอุณหภูมิ อัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต การหายใจ และความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด ตามภาพด้านล่าง แต่ละไอเทมสามารถย่อหรือแสดงได้ตามต้องการ ลงมาจะเห็นกล่อง Expansion Item แสดงข้อมูลบันทึกการพยาบาล โดยพยาบาลจะกรอกข้อมูลในส่วนนี้ ถัดลงมาจะเห็นการแสดงข้อมูลปัญหาการวินิจฉัยโรค โดยแพทย์เป็นผู้วินิจฉัยและกรอกข้อมูลในส่วนนี้ แพทย์ผู้วินิจฉัยเท่านั้นที่จะสามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลได้ ถัดลงมาจะเห็นกล่อง Expansion Item ที่แสดงข้อมูล SOAP Note โดยแพทย์จะเป็นผู้กรอกข้อมูลในส่วนนี้ แพทย์ผู้บันทึกเท่านั้นที่จะสามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลได้ ถัดลงมาจะเห็นกล่อง Expansion Item ที่แสดงข้อมูลใบสั่งแพทย์ สามารถสั่งยา สั่งอาหาร สั่งเอ็กซเรย์ หรืออื่นๆ ตามที่จำเป็นต่อการรักษาได้ แพทย์ก็สามารถกดวงกลมเพื่อเปลี่ยนสถานะคำสั่งได้ แพทย์ผู้วินิจฉัยเท่านั้นที่จะสามารถแก้ไขหรือลบข้อมูลได้ ถ้าแพทย์ต้องการสั่งยาเพียงอย่างเดียว ให้กรอกข้อมูลการสั่งยา จากนั้นกดปุ่มสีเขียว แล้วค่อยกดปุ่มสีฟ้าเพื่อบันทึกข้อมูล การเข้าหน้าผู้ป่วยทั้งหมดทำได้โดยกดที่มุมซ้ายบน เลือกผู้ป่วยทั้งหมด หน้าจอจะแสดงสถานะของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษา ด้านล่างจะแสดงข้อมูลของผู้ป่วยตามกลุ่มสถานะ ข้อมูลผู้ป่วยในแถวสามารถเลื่อนไปซ้ายและขวาได้ ชื่อนามสกุลของผู้ป่วย โดยสามารถกดเพื่อเข้าหน้าข้อมูลผู้ป่วยได้ หรือกดรูปเครื่องปริ้นเพื่อออกใบรายงานการรักษา การลงทะเบียนผู้ป่วย แพทย์หรือพยาบาลจะเป็นผู้ลงทะเบียนให้ผู้ป่วย โดยข้อมูลจะได้มาจากการสอบถามผู้ป่วย เมื่อลงทะเบียนเสร็จ ผู้ลงทะเบียนจะต้องขอรหัส OTP จากผู้ป่วย เมื่อยืนยันการใช้งาน การเข้าสู่ระบบของผู้ป่วยจะใช้เลขบัตรประชาชน ต่างด้าว หรือเลขพาสปอร์ตเป็น Username และเบอร์มือถือเป็น Password ในเมนูคำสั่งแพทย์ทั้งหมดจะแสดงคำสั่งแพทย์ทุกคำสั่ง ไม่ว่าจะเป็นใบสั่งแพทย์แบบรายวัน หรือใบสั่งแพทย์แบบต่อเนื่อง และทั้งสถานะที่กำลังดำเนินการ หรือสิ้นสุดแล้ว โดยจะมีชื่อของผู้ป่วยอยู่ด้านหน้า สิ่งที่ต้องดำเนินการจะอยู่ด้านหลัง สามารถเลื่อนไปทางขวาเพื่อดูคำสั่งแพทย์ที่ซ่อนอยู่ และเลื่อนลงมาทางขวาสุด กดเครื่องหมายถูกเพื่อสิ้นสุดคำสั่งแพทย์ ทั้งหมด หรือเครื่องหมายกากบาทเพื่อปิดคำสั่งแพทย์ หรือจะเปลี่ยนสถานะจากเสร็จสิ้นเป็นดำเนินการได้เช่นกัน โดยคำสั่งล่าสุดจะไม่ปรากฏจนกว่าจะมีการรีเฟรชหน้าจอ หรือเข้าหน้ามาใหม่ ในเมนูบุคลากรทั้งหมดจะแสดงให้เห็นแพทย์ เข้าหน้าที่พยาบาลหรือสหวิชาชีพทั้งหมดที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน โดยจะมีรายละเอียดช่องทางการติดต่อ เบอร์มือถือ อีเมล และมีความเชี่ยวชาญพิเศษของแต่ละคน กดที่เมนูด้านบนมุมซ้ายของจอ จะปรากฏเมนูย่อยอื่นๆ และเวอร์ชั่นของระบบบริหารจัดการผู้ป่วย Home Isolation สามารถสร้าง shortcut ลงบนอุปกรณ์ของท่านได้ ไม่ว่าจะเป็น PC แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือ เพื่อง่ายต่อการใช้งาน กดปุ่มออกจากระบบ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างเพื่อยืนยันการออกจากระบบ ให้กดโอเคเพื่อออกจากระบบ เมื่อต้องการวิดีโอคอลกับผู้ป่วย ให้แพทย์หรือพยาบาลเข้าไปที่ Line OA แล้วกดไปที่ผู้ป่วยที่ต้องการวิดีโอแชท เมื่อต้องการโทรให้กดรูปโทรศัพท์ และกดโทร สายของแพทย์หรือพยาบาลก็จะไปดังที่ผู้ป่วย เมื่อกดรับสายก็จะสามารถพูดคุยกันได้ เมื่อต้องการตั้งค่าบัญชีใหม่ ทำได้โดยกดมุมซ้ายบนของโปรแกรม จากนั้นเลือกตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ ตามภาพที่แสดงด้านล่าง เมื่อแก้ไขเสร็จ ให้กดปุ่มบันทึกการตั้งค่า ผู้ป่วยก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลของตนเองได้ แต่จะแก้ไขข้อมูลโรงพยาบาลที่เข้ารักษาตัวไม่ได้ กรณีที่มีการเปลี่ยนรหัสผ่าน จะต้องเข้าระบบใหม่